สวัสดียามเย็นครับ อยู่กับช่อง YouTube รถดำสวยๆจารัตครับ สวัสดีไปทางเพจรถขุดเมืองบุรีรัมย์ทุกท่านด้วย ดูขุดตอนนี้หน่อยเด้อ จานชูครับ เดี๋ยวจะขุดตอมะม่วงนี้ออกหน่อยครับ ตอใหญ่ซะด้วยครับ หลายปีแล้ว มาดูว่าจะเอาออกไหม ขุดฟรีครับ ขุดฟรี <laughs> ของพญายเหลียว โอ้ เจาะข้างก่อน ต้องเจาะข้างก่อนครับ เออ ออกไม่ออกครับ เฮ้ย เออ ไม่ออก เออ กว่าจะโตครับใช้เวลาประมาณ น่าจะสามสิบปีมั้งครับ แต่เอาออกนี่ใช้เวลาแค่เสี้ยววินาทีครับ ในการเอาออก อือ ออกไหม อือ อือ แรงจริงๆเลยสองร้อยนี่ เออ พอถ้าร้อยยี่ก็ใช้เวลานิดหน่อยครับ โอ้โห ธนาคารอะไร เรียบร้อย เดี๋ยวจะไปแกล้งพ่อใหญ่เลี้ยวหน่อย ผมจะไปแกล้งแกครับ ท่านรอชมด้วย แกจะว่ายังไง ไปแกล้งแกครับ เอาห้าร้อยครับ ค่าน้ำมัน แกล้งเฉยๆนะครับ รอดูสีหน้าแกด้วย จะเป็นยังไง โอเค เสร็จเรียบร้อย เบิกตังค์ได้ครับ ระวังสายไฟ จะได้ไหม สายไฟต่ำมากเลยครับ โอ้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  ต้องระวังมากเลยที่สุดเลยนะครับเรื่องสายไฟ คือบางทีคือ บางทีคนขับอาจจะขับเพลินไปหน่อยอ่ะเพลินเพลินแล้วก็ลืมเลยอ่ะ หมุนไปหมุนมานี่เรียบร้อยเลย เอา กลับบ้านแล้วเดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนฟันแล้ว ทำฟันให้เจ้าส้มลายหน่อยตั้งแต่ซื้อมายังไม่ได้ยังไม่เคยเปลี่ยนเนาะ เคยเปลี่ยนหรือยังครับ ผมก็จำไม่ได้แล้ว โอ้ระวังเด้อระวังเด้อ มอไซค์มอไซค์ เดินเสียงนิ่มๆครับ โอ้ตูดถลอกหมดเลยครับส้มลาย เฮ้ย เฮ้ยข้างบนนั่นก็ส้มลายนะ โอ้นะ ตูดลายเหมือนกันเลยว่าวใครนะ ไอ้ย่าเล่นว่าวได้แล้วเหรอ ไปแล้วครับสายหมอบครับ ผมไม่เอามาลงตรงนี้ครับไม่เอาเทเลอร์มาขึ้นตรงนี้เพราะว่า กลัวถนนลาดยางจะ เป็นรอยครับ ถ้าเราเดินแบบนี้ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าลงช่วงจังหวะที่ล้อลงจากเทเลอร์ แรงกดมันอยู่ข้างหลังครับมันจะทำให้ถนนลาดยางแตกได้ ก็เลยให้จันชูลงอยู่ที่หน้าบ้านเลย ลงอยู่ที่ พื้นที่ หน้าบ้านที่ถมลูกรังนะครับให้ลงตรงนั้นแล้วก็เดินมานี่เลยครับ เสียสละเอาเดินเดินสักสองร้อยเมตรครับดีกว่ามาลงตรงนี้แล้วก็ลาดยางแตก ไปได้ไหม เสร็จแล้ว ห้าร้อยบาทครับ
ลูกกลางบาทเนาะ
เบิกตังค์ห้าร้อยบาทครับ ต่อละห้าร้อย เอาผู้ใดเป็นคนจ่ายนี่
คุณยายดวง
ฮะ
ยายดวง
พี่ดวง ห้าร้อย
จ้า
จ้า
ติดหนี้ก่อน
ฮะ
ยืมก่อน
อะไรนะ
ยืมไว้ก่อน
ยืมไปก่อน โอ
เวลานั้นค่อยเอา
้
ตอนมีค่อยเอา
ตอนนี้ค่อยเอา
เออตอนนี้ยืมก่อน
นั่น โอ้ นี่ลีบ่
เออ
ตอนไหนล่ะตอนไหนตอนไหนชิมี
บ่ฮู้ดอกคุณถามตาพุ่น
นี่ ตาบอกว่าให้ถามยาย
เออ
เอาแล้ววันนี้ผม
ใส่บ่เนาะที
เก็บกับผู้ใดเนาะวันนี้
เออ
เอากับผู้ใดเนาะบัดนี้
ยายแล้วยังไหนยายบอกว่าให้ถามตา
เออ
ฮะ
จ่ายก็จ่ายตัวเนาะ
ฮะ
จ่ายก็จ่าย
จ่ายก็จ่าย
เออ
<laughs>
ตาถามยายยายถามตา
โอ้
เออ
บัดนี้เดียวกับไผเนาะบัดนี้
ง่ายเนาะ
เออ
โอ้ง่ายครับ
เอางอบอกว่า
ถ้าถ้าถ้าลูกส่งเงินมาจากกรุงเทพกันบ่
เออถ้าลูกส่งเงินมาจากกรุงเทพก่อน
โอ
มื้อนี้กับมื้อวานก็บ่ได้
้ ครับ
มันขึ้นกับอะไรแทงให้รู้น้ำเขา
เมื่อคืนนะ
เออ
โอ้
โอ้ยพวกผู้หญิงมันทีดว่าสั่นมันให้ตาละร้อยสองร้อยสามร้อย
ตี เว้าเล่นเด้อเว้าเล่น
เออขอบคุณหลายๆลูก
เออบ่เป็นหยังว่าว่า ว่าว่าหยอกอยู่
ฮะ
เออเออขอบคุณหลายๆเออ
ว่าเล่นเว้าหยอกอยู่ดอก
<laughs>
ขอบคุณหลายๆมาหากิน
มันมาดิผมดินผมดินไปนี่อีกนะ
โอ้ยสิถมไปใส่อีก
ผมให้มันสูง
น้ำมันสิล้นบ้านแล้วบ่ต้องถมแล้ว
นะ
บ่ต้องถมหรอก
ที่บ้านในลูกชายหล่ะ
โอ้ยลูกไส้หลาสิได้มาอยู่บ่
แต่ว่าขอทอเทศบาลนั่นน่ะ
บ่
บางหัน นายกก็เว้าแล้วพวกกัน
หน้าบ้านไหน
ช่างเปิ้นก็
ปักใต้น่ะนะ
นี่แล้ว
อืม
มันถนนมันขาดดูดู
ครับ
มันท่อน้อยเนาะ นายกเขา บอกว่าให้พวกตั้งมาตีราคากัน
บดนี่เราเงินงบเงินฉุกเฉินเขามีอยู่สามหมื่น
อ๋อ ครับ
เงินฉุกเฉินเขาก็จะมาซื้อทอ
อืม
อันนี้มัน
โอเคครับไปอยู่ไปอยู่มานี่เดี๋ยวไปอาบน้ำเลยนี่ล่ะ
ไปบ่มือนี่ อัน
เฮ้ยเขาไปจังโมง
ไป
ทุ่มหนึ่งบ่พระมา
ประมาณ
พามาเดือคนเมื่อคืนนี่
พาพามาเดี๋ยวคนขึ้น
ฮะ
พามาเดี๋ยวคนประมาณเหยียบทุ่มนะพามาคือ
บ่
เออ
เออ
โอ
น้อง้อิงน้องออมมันรถโรงเรียนไปส่งฮอดพูนตัว
ตี
เออ
อันเรียบร้อยแล้วก็
เมื่อนี่สิไปอยู่เมื่อวานเมื่อวานติดธุระก็เลยบ่ได้
สองทุ่มกว่า
ไอเออไอ้ดินก็
ไป
ไว้
อยู่พุ่นละแล่นทวนทวน
ไอ้วอมประโยคมือหวัดดีนางที่โตเนาะเราเป็นไผ
อืม
บ่ฮู้ฮอดหลานจ้ะ
ผู้ใด
น้องออม
โอ้ออม
ดี
เออ
ตัวใหญ่แล้วเนาะ
ตาก็บ่ดีเนาะ
ครับ
ตอนนี้ไปยกมือไหว
ตอนนี้อยู่กี่คนนี่สองคนตายาย
ไหน
เนี่ย
สองคน
ลูกหลานไปใช้หมดหลาน
ลูกหลานก็ไปกรุงเทพกรุงไทยไป
ไปกรุงเทพหมดเลย
เทพหมดเลย
โอเคครับ
เออ
เดี๋ยวผมกลับบ้านก่อน
เออ
เออไป
เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับทุกท่านครับ ลาทุกท่านเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
นอนก็นอน